วันนี้เรามาตามรอยพี่แจ็คสันนะคะ ที่เดอะไบค่ะ วันนี้เราจะมาฟู้ดแลนด์กัน เดี๋ยวเข้าไปจอดรถก่อนนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะฟู้ดแลนด์นะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปนะคะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินอะไร
เมนูพี่แจ็คค่ะ
เมนูพี่แจ็คนี่นะคะ มาตามรอยพี่แจ็คค่ะทุกคน
ใช่ค่ะพี่แจ็คสันหวัง
หน้าขาวไฟดีมากค่ะทุกคน
หน้าดำปีเลย
นี่นะคะ ทุกคนเขาก็น่าจะมากินเมนูพี่แจ็คกันเยอะเลยนะคะ ใช่ไหม
ใช่พี่แจ็คหนูหล่อที่สุด
เห็น
พูดถึงแล้วก็หล่ออีกแล้ว
พี่แจ็ค เดี๋ยวมาดูนะคะ ตอนมาถึงแล้ว มาแล้วนะคะทุกคน มาแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เป็นซุปข้าวโพด กับอันนี้เป็นขนมปังเนาะ แล้วก็ให้เนยมาค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดอเมริกันแบบที่พี่แจ็คกินเลย ก็จะมีเป็นข้าวผัดเนาะ แล้วก็มีไก่ค่ะนี่ ไก่หนึ่งน่อง แล้วก็เป็นแฮมหนึ่งแผ่น ไส้กรอกค่ะ แล้วก็เป็นไข่ดาวน่ากินไหมดูดิ ว้าว ไข่ดาวน่ากินมากเลย เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานเลยก่อน
เนี่ยนะคะ
อย่างนี้เหรอ เขาทำไงวะอย่างนี้เหรอ น่าจะต้องเอาเนยทาก่อนนะคะทุกคน
กินตามใจฉันค่ะทุกคน
ไม่รู้ว่ากินยังไงนะคะ ใส่เนยก่อน แล้วก็ลองเดี๋ยวลองจุ่มนะคะ
จุ่มข้าวโพดนะคะ
ซุปข้าวโพดอร่อยมากเลย
เป็นไงอร่อยมากไหมจ๊ะ โหดูหน้าค่ะทุกคน คือแบบอร่อยนะคะ
อร่อย
เดี๋ยวเราลองไปดูข้าวผัดอเมริกันกันเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะ ไปดูน้องเรากินนะคะ นี่
ทุกคนทานเนยไปอย่างนี้
ทานเนยนะคะ ชึบไหนคะ
ซุปไม่ใช่
ครั้งแรกวะซุปข้าวโพด
ไม่เคยกินเลย
น้องเราไม่เคยกินนะคะ
ถ้าพี่แจ็คสันไม่บอกก็คือไม่กิน
เออ ลองสิอ้าย อร่อยปะ เนอะ ใช้ได้เนาะ
อร่อย
มันละมุนละมุนอะ
ไม่ค่อยจืดนะ หรือว่าเพราะว่ามีเนยด้วยนะทุกคน
อาจจะมีเนย
ก็เลยแบบ เพราะว่าซุปข้าวโพดเขาจะจืดหน่อย
มันเลยหอมหอม
พอมีเนยมันจะหอมๆแบบอร่อย
ไปค่ะ นี่ค่ะ นางก็กินจกจกเข้าไปเลยค่ะ ฟินค่ะ
หมดแล้วค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวผัดอเมริกันกันนะคะนี่ คือเห็นไหม ชิมซุปเปล่าๆนะคะ
แล้วดูหน้า
อร่อยมาก
ลองชิมนะคะทุกคนนี่ ดูสีหน้านะคะคนหิวนะคะ
ตอนแรกไม่หิวค่ะตอนนี้พอมาแล้วเริ่มหิวนี่จะให้ดูนะ
ทุกคน
เขามีอะไรนะลูกเกด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาด้วยค่ะ
คนดูเวลานะคะ 3 ทุ่มกว่าค่ะ ใส่ถั่วลันเตาจะเข้าป่ะจ๊ะ
อร่อยใส่ถั่วลันเตา
หรอ
ปรุงให้หมดนะ พี่ว่าไม่ต้องปรุงแล้วอะจริงๆถ้ามันจืดใส่แม็กกี้ได้นะเขามี
นี่เขามีเครื่องปรุงให้นะคะพี่เราคนนี้ก็กินเก่งมากนะคะไม่สนใจใคร เป็นไงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมากเลยชิมมั้ย
อุ้ยหนูไม่กินลูกเกดจ้ะ
เนาะ
กินลูกเกดมาเป็น <laughs> มีความเรื่องมากนะคะ อืม ก็ข้าวผัดได้
ข้าวผัดนะคะใช่
ก็ข้าวผัดอะ
อันนี้เป็นไส้กรอกนะคะทุกคน
กับลูกเกดนะคะ เป็นไงคะ
ชอบเลย
แต่เรากินไก่ด้วยคะ ไก่ตอนแรกนึกว่าไม่สุกนะคะสุกค่ะสุก
ชอบเลยค่ะ
เสียงค่อนข้างดังนะคะ
ไข่ด้วยค่ะ
กินกับไข่ดาวด้วยไหมคะแบบลองผสมกันเลยมากินทุกอย่างเลยใช่ไหม โอ้ยดูไข่ดาวแบบเยิ้มๆอ่ะเห็นปะคือข้างล่างแบบกรอบๆนะเอ้ยข้างล่างแบบไม่ได้กรอบแต่ว่าเขาเรียกว่า
ไข่เยอะมาก
มันแข็งอ่ะข้างบนมีความแบบนุ่มๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเด้งๆอ่ะเหมือนแบบไข่ลวกอ่ะ
อร่อยค่ะ อยากให้น้องชิมมากนะคะ มาดูน้องชิมนะคะทุกคน
เอาแค่นี้ค่ะ ข้าวผัด
<laughs> มันก็คือข้าวผัด
โอ้ไม่จะกิน
<laughs> แต่พอพี่แจ็คกินแล้วมันคืออร่อยกว่าเดิม
มันรู้สึกแบบอร่อยกว่าเดิมนะคะ
ปกติมันก็คือข้าวผัดนั่นแหละ แต่พอพี่แจ็คกินก็คือข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดอเมริกัน
หวานมากค่ะข้าวผัด ข้าวผัดแจ็คนะคะคือหวานมากค่ะ ไม่ใช่ข้าวผัดหวานนะคะความหวานความสุข
แต่ซุปข้าวโพดเขาอร่อยเลยนะ
แต่หนูว่าถ้ากินกระเป๋าไม่ค่อยนั่นต้องกินขนมปัง
ต้องกินกับขนมปังเนาะ
ขนมปังมันจะมีความเนยอ่ะความเค็ม
อร่อย เขาถึงให้ขนมปังมาไงมันต้องจิ้มขนมปังนะถึงจะอร่อย โอเคเดี๋ยวพวกเราไปกินก่อนนะคะ บาย กินอีกรอบค่ะทุกคน ว้าว นัวพอจิ้มขนมปังอ่ะ
ไม่เป็นไรมัน ว่ามันกินอะไรอ่ะ มันต้องแบบจิ้มข้าวโพดจริงๆไอ้จิ้มขนมปังใส่เนยจริงๆ
ขนมปัง
แบบจะอร่อยมาก
เดี๋ยวเขานั่งให้ขนมปังมาอีกเนาะ
แต่ที่จริงอะนะเวลาถ้าเราสมมติเราถ่ายกันนะเราน่าจะตั้งกล้องมาแต่เราไม่มีที่ตั้งกล้องมาเพราะเราไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรค่ะ กินเลยค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่มาตามรอยพี่แจ็คค่ะ
อย่านะคะอย่าเรียกน้องแจ็คนะไม่ได้นะคะ ใจสั่นนะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>
อ่ะ รัก